สวัสดีค่ะ วันนี้อืม ก็จะมาเหมือนประมาณเขาเรียกว่ายังไงนะ ก็จะมาตอบคำถาม ตอบคำถามของหลายๆคนที่แบบว่าเขาถามว่า เอ๊ะ ตัวแม่ค้าเองชื่ออ่ะชื่อชื่อแอนนะคะอ่ะเหมือนตัวแอนเองทำอะไรทำอะไรหรอ เหมือนกับว่าเหมือนมีหลายคนอ่ะเออทั้งเพื่อนแล้วก็คนที่แบบเขารู้จัก ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นเราหรือว่าคนที่เห็นเราอยู่ประจำอะไรแบบเนี้ยแต่คือช่วงเนี้ยเหมือนจะหายไปจากการทำงานใช่ไหมเออส่วนมากก็จะอยู่กับโลกโซเชียลซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะเขาก็มาถามว่าเออทำงานอะไรวะทำงานอะไรวะทำงานอะไรวะขายออนไลน์ค่ะขายออนไลน์อันนี้คือตอบได้เต็มปากเลยนะคะว่าตอนนี้คือขายออนไลน์
เลยขายออนไลน์
ส่วนที่แบบว่ามีแบบว่าออกไปงานนู่นนี่นั่นก็นั่นแหละก็คือการไปเจาะกลุ่มตลาดของเราเพื่อที่จะทำการตลาดเกี่ยวกับสินค้าที่เราขายให้มันกว้างขึ้นโอเคนะคะเหมือนบางทีก็มีแบบว่าออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแต่ได้ตังค์กลับมาสองหมื่น หมื่นกว่า แปดพันกว่าอะไรประมาณนี้หลายคนเกิดข้อสงสัยแล้วก็ทักมาถามก็มีก็วันนี้จะมาบอกให้ฟังนะจะมาบอกให้ฟังนะคะว่างานที่ทำคือเป็นยังไงนะแต่ขอบอกแค่ว่าทำงานอะไรดีกว่าส่วนวิธีอะไรแบบเนี้ยก็คือมันเทคนิคใครเทคนิคมันเข้าใจไหมแล้วแต่เราคือจะไปเจาะเอายังไงเหมือนบางคนที่แบบว่าเออเห็นตัวแอนเองโพสต์ว่าเจาะกลุ่มการตลาดได้ลูกค้ามาเยอะมากอีกแล้ว
วันนี้นะคะ
อันนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ เทคนิคส่วนตัวเดี๋ยวรอให้แบบว่าประสบความสำเร็จเยอะกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาถ่ายทอดให้ว่าทำยังไง ตอนนี้ขออุบอิบไว้ก่อน โอเคนะคะ แค่บอกว่ามาขายออนไลน์ ขายออนไลน์แล้วก็การที่ออกไปข้างนอกก็คือเหมือนไปหาความรู้หาอะไรแบบนี้ใหม่ๆ หาทริคใหม่ๆ เพื่อที่จะแบบว่าทำให้ยอดขายของเราพุ่งขึ้น บางทีการที่เราออกไปข้างนอกปุ๊บ เราได้กลับมาหมื่นสองหมื่นเนี่ย คิดว่าโอเคไหมอ่ะ เออ มันก็โอเคนะ นี่เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าขายอะไรนะก่อนหนึ่งตัวนะคะว่าขายอะไรให้ดูก่อนหนึ่งตัว
ให้ดู
แต่จริงๆแล้วก็คือทางร้านที่ร้านของแอนเองขายสามตัว ขายสามตัวซึ่งเป็นครีมเกี่ยวกับผิวหน้าผิวตัวนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาให้ดูก่อนผิวหน้าตัวนี้คือเป็นตัวที่ทำยอดสูงสุดของในการขายออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นครีมตัวนี้นะ ตัวนี้มีชื่อว่าครีมแพรวไวท์ คือถ้าคนที่อยู่แบบในเฟซอะจะเห็นอยู่แล้วว่าแต่ละเดือนยอดที่แอนทำก็คือมันจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีทั้งแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ จากตัวแทนย่อยคือเราก็เข้ามาสู่เป็นแบบเนี้ยยอดหลักแสนเข้ามาเป็นสู่แบบเอารายได้แบบหลักหมื่นหลักแสนขึ้นมาจากเราเริ่มแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นตัวหลักของทางร้านที่ขายแล้วยอดพุ่งมากนะคะ ส่วนอีกสองตัวคือไม่ได้พกมาด้วย อันนี้คือแค่จะบอกว่าขายออนไลน์เฉยๆเลยไม่ได้เอามา เหมือนอันนี้จะเอามาถ่ายรูป ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหลัก เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า เอ่อ เวลาที่ออกมาข้างนอก มาทำอะไรเหรอ นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดู ออกมาข้างนอกก็จะมา จะมา จะมาอยู่ท่านี้ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะมุมไหน เราก็อยู่ท่านี้ เห็นไหม นี่แหละ หามุมที่คิดว่าถ่ายแล้วสวย ถ่ายแล้วเก๋ แล้วก็แชะท่านี้ นี่แหละค่ะ งานนะ เนี่ยค่ะ งานก็แค่มายืนหมุนๆ แล้วก็แชะอะไรประมาณนี้นะ นี่ไง เราทำเยอะ เราทำเยอะ ทำไม่ได้หยุดเลยนะ เราทำทั้งวันเลย เดี๋ยวเราทำนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราก็ทำเกี่ยวกับแบบนี้แหละ เออ เหมือนหลายคนก็ถามไงว่า เฮ้ย ทำอะไรวะ เจอเพื่อนเพื่อนก็ถาม มึงทำอะไรวะ นี่ไง ทำแบบนี้ แล้วก็แชะ นี่แหละงาน บางทีนะ เราเห็นมุมตรงไหนสวยๆใช่ไหม เราก็เอามันไปวาง เอาไปวาง เอาของที่เราจะขายเนี่ย เออ ที่เราจะขายเนี่ย เอามันไปวาง แล้วก็ทำท่า ทำท่าแบบนี้ แล้วก็แชะ นี่แหละงาน คือแบบคนถามเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้คือตัวเองลงในเฟซใช่ไหม ลงในเฟซก็คือเหมือนอยู่เหมือนคนไม่ได้ทำอะไรอะ เออ เหมือนเที่ยวนู่นนี่นั่นเที่ยวไปเรื่อย แต่เปล่าเลยนะ ที่บอกว่าออกมา ไปนู่นไปนี่ไปนั่น นั่นคือไปทำงาน แต่งานของเราเป็นงานอิสระไง เข้าใจไหม เราขายออนไลน์ มาบอกแล้วนะ เหมือนหลายคนถามว่าทำอะไร ทำไมได้ตังค์เยอะจังวะ ได้ทีเป็นแสน ได้ทีหลายแสน ทำอะไร ได้ทีหลักหมื่น ได้ทีหลักพัน ทำอะไร นี่ไง ทำแบบนี้ ทำเยอะก็ได้เยอะ ทำน้อยก็ได้น้อย นะคะ งานก็แค่แชะ นี่เหมือนวันนี้มา ก็คนที่เขาเห็นเขาคงคิดว่ามาเที่ยวอ่ะ เออ จริงๆก็ไม่ใช่ ก็ทำงานด้วยไง ออกมาก็ได้ หมื่นกว่าบาทแล้วอ่ะ อืม นะ ก็บอกหลายๆคนแล้วว่าขายออนไลน์อ่ะ เออ ถ้ามันตั้งใจอ่ะ มันก็ทำได้สำเร็จจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นคนที่แบบก็ไม่ได้ยอมแพ้ไง ก็เลยทำได้ ใช่ไหมคะ ตั้งใจ ขอให้ตั้งใจอย่างเดียวนะคะ บอกตัวแทน บอกลูกทีม บอกคนที่อยากขายออนไลน์ ถ้าอยากมีรายได้เยอะๆ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจแล้วก็ลองฝึกดู ลองแบบฝึกฝนตามสไตล์ของตัวเองอ่ะ เออ ถนัดแบบไหนทำแบบนั้น เพราะว่าตัวเองกับแม่ทีมกับเพื่อนที่ทำด้วยกัน ก็ขายดีเหมือนกันนะ แต่แค่ว่ารูปแบบการขายของเราไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เราขายสินค้าตัวเดียวกัน เราก็ขายดีเหมือนกัน แต่เราขายลักษณะการขายเราไม่เหมือนกัน งงไหม นี่แหละ ตั้งใจไงนะคะ นะคะ ก็พาไปเหมือนให้ดูแล้วใช่ไหมว่าทำอะไร เออ เห็นไหม นี่แหละ ก็ทำอยู่ประมาณนี้แหละ แต่แค่ว่าเราแต่ละคนเทคนิคก็ไม่เหมือนกัน บางทีที่ออกไปแล้วเราก็โพสต์ว่าได้ เอ้า วันนี้ออกมา ไปล่าตังหมื่น ไปล่าตังพันตรงนู้นตรงนี้ ก็เราไปปิดยอดขายไง เราปิดยอดขายได้ เราก็ได้มาเป็นพัน เราก็ได้มาเป็นหมื่น มันก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ส่วนธุรกงธุรกิจอะไรที่คิดว่าจะทำแบบนู้นแบบนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ แล้วก็การวางแผนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เออ ถ้าเราวางแผนไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราทำไปอ่ะ มัน มันจะง่ายกว่าการที่แบบอยู่ๆเราไปทำเลยนะจ๊ะ ก็เหมือนที่ลงลงไว้ในเฟซนั่นแหละ เออ เป็นคนที่ทำแบบไม่หยุด ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไปเรื่อย มันก็เลยได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้มาเรื่อยนะจ๊ะ อันนี้เห็นไหม ครีมแพรวาไวท์ ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ทำให้มีตังค์หลายๆแสนนะจ๊ะ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาคุยได้ เปิดบิลเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เปิดบิลเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะขายยังไง ไม่รู้จะเริ่มแบบไหนยังไง ทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ส่วนตัว ทักส่วนตัวเข้ามาได้เลย รถเยอะมากเลย คนมอง <laughs> นี่นะคะ ไปแล้วนะ วันนี้ก็มาบอกแล้ว เพราะว่าไปเจอเพื่อน เจอเพื่อน แล้วเจอคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วเขาถามว่าทำอะไร ไม่ทำงานแล้วเหรอ ทำสิ เนี่ยทำอยู่ เห็นไหมคะ นี่แหละงาน โอเคนะคะ เห็นแล้ว ขายออนไลน์ แม่ค้าเป็นแม่ค้า ตั้งแผงขาย เราขายอยู่ที่บ้าน เราขายอยู่ที่ห้อง เราขายตรงที่เราไปเที่ยวแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น โอเคนะคะ ไปแล้ว มาบอกแค่นี้แหละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ